สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ เราจะมา แนะนำ นะครับอาการเสียของบอร์ดแอร์ LG นะครับ เป็นอาการเสีย ไฟไม่เข้านะครับ เปิดไม่ติด แอล อี ดี แอล อี ดี สั่งงานก็ไม่ติดนะครับ เรามาดูนะครับ การทำงานของ บอร์ดนะครับ นะหรือว่าบอร์ดบอร์ดสั่งงาน ซี พี ยู นั่นเองนะฮะ เริ่มจาก เริ่มจากไฟที่เข้ามาเนี่ยนะครับ ไฟที่เข้ามา ตัวนี้นะครับก็จะเข้ามาที่ ในส่วนของรีเลย์ นะฮะตัวนี้จะเป็นรีเลย์ นะฮะตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรีเลย์ อีกเส้นหนึ่งนะครับอีกเส้นหนึ่งสายสีน้ำเงินนะครับก็จะเข้ามา ตรงนี้นะครับ ก็คือเราไล่มานะครับสองเส้นนะครับเข้าสู่รีเลย์อีกตัวหนึ่งนะครับ นะฮะ จากนั้นนะครับถ้าเราพลิก ปริ้นขึ้นมานะครับถ้าเราพลิกปริ้นขึ้นมาเนี่ยนะฮะ เราก็จะเห็นว่า เป็นรูปของรีเลย์อยู่ นะฮะตัวนี้เป็นรูปของรีเลย์อยู่ พลิกปริ้นขึ้นมานะครับอีกเส้นหนึ่งก็จะเข้าตรงนี้นะครับ เข้าลายปริ้นนี้นะฮะ อันดับแรกนะครับตัวที่จะทำงานก่อนนะครับเรามาดูตัวที่จะทำงานก่อน ตัวที่ทำงานก่อนเนี่ยนะครับ จะเป็น ในส่วนของหม้อแปลงที่อยู่ข้างใน ตัวนี้นะครับหม้อแปลงที่อยู่ข้างใน นะฮะ โดย แรงไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับผ่านสีแดง นะตัวนี้เข้ามาผ่านสีแดงนะครับ เข้าสู่หม้อแปลงนะครับจากนั้นนะครับก็จะ เหนี่ยวนำออกมานะครับนะเหนี่ยวนำเข้า primary ออก secondary แล้วก็เหนี่ยวนำออกมาตรงนี้ นะครับหม้อแปลงตรงนี้ เขาเรียกว่าเป็นหม้อแปลง standby นะครับ หม้อแปลง standby ก็คือ เป็นตัวกำเนิดไฟนะครับเพื่อจะมาเลี้ยงในส่วนของ ซี พี ยู ก่อนนะครับแรงไฟออกมาประมาณสิบสองโวลต์นะครับผ่าน ไดโอดนะครับในนี้จะเป็นไดโอด rectify อยู่นะครับนะฮะตัวนี้นะครับก็จะเป็นไดโอด rectify นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับเราสามารถที่จะวัด แรงไฟจุดนี้ก่อน นะครับจุดนี้ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับในกรณีที่ ไฟ เกิดอาการ ไฟไม่เข้าบอร์ดนะครับหรือบอร์ดหรือหรือว่าบอร์ดตัวเนี้ยนะครับ บอร์ด แอล อี ดี หน้าเครื่องไม่ติดเนี่ยนะครับเราก็